เอาละค่ะขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านกันเลยนะจ๊ะมาพบกับช่อง Phoenix Spin กันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะนี่ก็พาทุกคนมาอยู่กับเว็บ BK8 อีกแล้วจ้าวันนี้นะคะเราก็เลือกเล่นเกมของค่าย PG นะคะเกม Double Fortune นั่นเองค่ะคู่รักแห่งโชคลาภนั่นเองค่ะทุกคนค่ะโอเคไปเริ่มกันเลยจ้าวันนี้นะคะเราพกทุนมาที่ 3,400 นิดหน่อยนะทุกคน bet ไปที่ 30 กันเลยเนาะโอเคมาดูกันจ้าทุกคนว่าความปังนั้นจะเป็นอย่างไรเอาไปค่ะ โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนโอ้ยมาอีกหน่อยก็ไม่ได้โอ้ก็ยังดีอยู่เนาะ combo ฟาดไปที่90มาอีกแล้วทุกคน scatter มาดิค่ะ free game โอ้ยฟาดไปที่70อีกแล้วจ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีก็ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยเลยนะคะโอเคค่ะไปกันต่อจ้า ไปกันแบบยาวๆเลยค่ะทุกคนค่ะก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้นี่ไงแล้วฟาดไปแล้ว50จ้าสวยๆเอามาค่ะ combo โหดอยู่นะเอามาอีกแล้ว scatter โดนนะคะขอแล้วครับจัดมาให้หน่อยโอ้โหเรียบร้อยค่ะทุกคน free game เรียบร้อยนะจ๊ะจัดไปค่ะทั้งหมด8การหมุนฟรีนั่นเองนะคะโบนัสของเราไปเริ่มกันเลยจ้านี่คู่รักแห่งโชคลาภของเรานะคะจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะจ๊ะฟาดไปแล้วค่ะนัดแรกก็ 4-5 เบาๆโอเคไปกันต่อจ้าโอ้โห free spin อีก1ครั้งนั่นเองนะคะโอ้ยได้อยู่เอาฟาดมานัดนี้160โอ้โหทุกคนที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะทุกคน free game คูณ8นะคะทุกคนคะ บนล่างกันเลยจ้าโอ้ยระดับ mega เลยจ้าทุกคนรางวัลก้อนโต mega โอ้ยซุปเปอร์ก็มาค่ะทุกคนคะปังไม่ไหวจริงๆโอ้ยฟาดไปแล้วค่ะ 3,376 นั่นเองนะคะโอ้โหเดือดจริงเดือดจังบอกเลยว่าปังสุดๆนะคะนัดนี้สวยๆ100 free spin อีก1ครั้งสวย ก็มาดิครับโอ้ยโดนอีกแล้วfree spin ของเราเพิ่มอีกแล้วจ้าเอามาดิครับก็มาแบบรัวๆเลยจ้าจัดมาเอาอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราจะจบเกมไหมเนี่ยโอ้โหไม่จบก็ดีนะไปต่อยาวๆนี่ไงโดนอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีก็ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยเลยนะจ๊ะโอ้ยทั้งหมด13การหมุนฟรีนะทุกคนค่ะฟาดไปที่ 3,923 นั่นเองจ้าโอ้ยบอกเลยว่าปังสุดๆนะโนนค่ะแหมไม่กี่ทีก็ free game ซะแล้วนะสมแล้วที่เป็นคู่รักแห่งความโชคลาภนั่นเองจ้าโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Phoenix Spin กันด้วยเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย